สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะนะครับที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะครับก็คือเรื่อง Kuroshitsuji Book of Circus หรือว่า Black butler ภาค Book of Circus นั่นเอง โดยการเล่าเรื่องนะครับหรือว่าตัวเนื้อหาเนี่ยเราก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่านี่คือ Black butler ภาคที่ สาม แต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตัวเนื้อหาของเขาเนี่ยเป็นเหมือนกับตัว spin-off นั่นเองโดยที่อาศัยช่องว่างของไทม์ไลน์จากภาคแรกมาเล่านะครับตัวเนื้อหาของภาคนี้มันเลยไม่ได้เชื่อมโยงไปกับตัวภาคแรกแล้วก็ภาคสองคือใครที่สังเกตโลโก้ของเรื่องนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่ามันจะไม่ได้มีสัญลักษณ์เลขโรมันเป็นตัว ไอ สาม ตัวแต่อย่างใดนะครับก็คือพูดง่ายๆมันคือภาคแยกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเนื้อเรื่องหลักเลยแต่ว่าการที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเนื้อเรื่องหลักเลยเนี่ยก็กลายมาเป็นข้อดีของภาคนี้ไปเลยนะครับเนื่องจากว่าพอมันไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักมันอยากจะเล่าแบบขึ้นมาตรงไหนก็ได้แล้วก็ให้เรื่องเนี่ยมันลงหรือว่ามันจบไปตรงไหนก็ได้การสร้างเนื้อหาของภาคนี้มันเลยดูจะมีความเป็นอิสระมากกว่าภาคแรกแล้วก็ภาคสองผลลัพธ์มันก็เลยทำให้ความสนุกของภาค Book of Circus เนี่ยมันทำออกมาได้ดูแล้วสนุกมากกว่าภาคแรกเลยทีเดียวนะครับโดยตัวเนื้อหาของภาค Book of Circus เนี่ยผมขอแบ่งออกเป็น ครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนะครับเพราะว่ามันมีทั้งหมดเนี่ยสิบตอนพอดีโดยครึ่งแรกของเรื่องเนี่ยมันก็จะมีความเป็นคอมเมดี้นะครับอาจจะมีช่วงที่น่าเบื่อบ้างเป็นบางช่วงนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ เอ่อพูดง่ายๆคือมันเป็นช่วงสืบคดีนะครับโดยพื้นฐานของ Black butler มันเหมือนเป็นการทำคดีอยู่แล้ว ครึ่งแรกเนี่ยมันก็เลยจะเป็นเหมือนการสืบคดีนะครับหาข้อมูลแล้วก็มีความคอมเมดี้เข้ามาให้เราไม่เบื่อจนเกินไปกับการสืบคดีครึ่งหลังเป็นช่วงที่แน่นอนครับผมพอสืบคดีเสร็จแล้วครึ่งหลังมันก็จะเป็นเรื่องของการคลี่คลายเนาะพอเริ่มคลี่คลายเนี่ยมันก็ เออเริ่มสนุกขึ้นเริ่มมันขึ้นว่าง่ายคือภาคเนี้ยมันดูเดือดมากกว่าภาค แรกแล้วก็ภาคสองเพราะว่า มันไม่ได้มีเอ่อ limit อะไรมาคุมในส่วนของเนื้อหาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโหมันก็ดูสนุกดูดุดันมากกว่านะครับแต่แน่นอนสิ่งที่แถมมากับความสนุกความเมามันของตัวครึ่งหลังก็คือประเด็นดราม่านะครับที่บางคนอาจจะไม่ชอบแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าประเด็นในเรื่องเนี่ยมันก็ดู ลงตัวดีสำหรับภาคนี้ ก็เลยพูดได้อย่างชัดเจนว่าภาคเนี้ยมันดูแล้วมันสนุก มากกว่าทางภาคแรกแล้วก็ภาคสองเพราะว่ามันไม่ได้มี กฎอะไรมาเพื่อดึงไว้ว่ามันจะต้องกระทำแบบนี้เพื่อที่มันจะได้ไปต่อได้อะคือเรื่องมันเป็นอิสระพอสมควรในการเล่าในแง่ของตัวละครกันบ้างนะครับผมสำหรับ Black butler ภาค Book of Circus แน่นอนครับผมว่าภาคนี้ก็มีตัวละครใหม่ๆโผล่ขึ้นมาในเรื่องพอสมควรเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเหมือนประเด็นใหม่ในเรื่องหรือว่าเป็นประเด็นที่แยกออกมามันก็เลยจะมีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นมาด้วย แต่ผมจะไม่ได้พูดถึงตัวละครใหม่ๆที่เกิดขึ้นมานะ เพราะว่าสิ่งที่ผมประทับใจกับตัวละครในภาคเนี่ยก็คือความเป็นตระกูล Phantom Hive นะครับ โดยยุคของชีเอลเนี่ยมันถูกแสดงออกมาได้ ดี มากเลยอ่ะ คือ คือเรารู้สึกว่าตอนที่เราดูภาคอื่นเราก็รู้สึกว่าตระกูล Phantom Hive เนี่ยเป็นตระกูลที่ เอ่อเป็นตระกูลที่โหดเนาะ เพราะว่าเขาต้องแบบคอยทำงานเบื้องหลัง แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกว่าเออเขาแค่เหมือนกับตระกูลเป็นแบบนั้นอะแต่เรายังไม่ได้รู้สึกว่าเออภาพลักษณ์ของเขามันมันสมควรที่จะถูกมองเป็นแบบนั้น แต่ภาคเนี้ยเออเรารู้สึกถึงความแบบเก่ง เรารู้สึกถึงความโหดของตระกูล Phantom Hive เรารู้สึกถึงตัวละครที่เป็นตัวรับใช้ที่มีความสามารถสูง เราได้เห็นความเกรี้ยวกราดของเราคนในบ้าน Phantom Hive ผมเลยรู้สึกว่าภาคเนี้ยมันเป็นภาคที่ดูใช้ตัวละครของบ้าน Phantom Hive ได้ คุ้มที่สุดแล้ว เพราะว่ามันแสดงออกมาให้เราได้เห็นถึงว่าโอเคตระกูลเนี้ยมันเป็นตระกูลที่โหดจริงๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะ Black butler เพราะว่าขอสรุปเลยว่ามันเป็นภาคที่มีพื้นฐานภาคแรก เอามาดูภาคเนี้ยเราก็จะรู้สึกได้ว่าอะไรที่เป็น feedback ของภาคแรกเนี่ยมันเหมือนมันถูกปรับแก้ในภาคนี้มา แล้วมันก็ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว ถึงแม้อาจจะมีบางช่วงที่น่าเบื่อไปบ้าง หรือว่าช่วงท้ายที่อาจจะมีดราม่าไปบ้างเงี้ยแต่ว่ามันก็โดยรวมมันก็สนุกจริงๆนะครับ ก็สำหรับการรีวิวอนิเมะ Black butler ภาค Book of Circus ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ